สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่การวิเคราะห์ภาพรวมตลาดคริปโตเคอเรนซีนะครับ ผม Athen แอดมินตัวน้อยผู้ดำเนินรายการครับ พบกับรายการคุยกับกราฟ หนึ่งศูนย์หนึ่ง ครับ สวัสดีวันเสาร์ครับ วันหยุดของใครหลายๆคนนะครับ อ่าวันนี้เกิดอะไรขึ้นกับ บิตคอยน์ บ้างนะครับ เรามาอัปเดตกันนะครับ วันนี้ บิตคอยน์ ก็ได้ทำการเบรกเส้นแนวต้านมาแล้วนะครับ มีแนวต้านเส้นสีชมพูเนี่ยเป็นแนวต้านสำคัญนะครับ ทะลุขึ้นมาแล้วนะครับ ทะลุมาแล้ว อาร์ เอส ไอ ก็เช่นกันนะ อาร์ เอส ไอ เนี่ย ทะลุเส้นแนวต้านสีขาวไปแล้วนะครับ เอ็ม เอ ซี ดี ยังยังไม่เปลี่ยนเป็นขาขึ้นนะ แต่ว่ามีโมเมนตัมการซื้อที่เพิ่มขึ้นนะครับ เส้น เอ็ม เอ ซี ดี เนี่ย cross เมื่อวันที่ประมาณ ยี่สิบ เนี่ย ยี่สิบ ธันวาคมนะครับ ตัดกันมี สัญญาณ pre buy นะครับ แต่ว่ายังไม่ใช่สัญญาณ buy นะครับ ก็ จับตาดูกันต่อไปนะครับ Bitcoin ส่วนแนวต้านนะครับ แนวต้านอีกตัวหนึ่ง น่าจะเป็นเส้นสีเหลืองนี่แหละครับ เส้นที่เห็นกันทั้งโลกนี่แหละครับ แนวต้านถ้า ราคามันขึ้นมาตรงนี้น่าจะมี action นะครับ เพราะว่าเป็นแนวต้านที่ตกมา แล้วก็เด้ง rebound ไม่ผ่านนะครับ ก็ลงลงต่อเนาะ แล้วก็ตอนนี้ก็ได้ทำการกลับขึ้นมาอีกรอบหนึ่ง พยายามจะ ยืนเหนือแนวต้าน เส้นสีชมพูที่เราเพิ่งผ่านไปเมื่อกี้เมื่อกี้เลยนะ ส่วนในภาพสี่ชั่วโมงล่ะครับ เดี๋ยวนะ สี่ชั่วโมงเกิดอะไรขึ้นบ้าง สี่ชั่วโมงเนี่ยทะลุเส้นแนวต้านมาแล้วก็ pullback กลับมา retest นะครับ ปรากฏว่า retest ผ่านเนาะ ไม่ตกเส้นนะครับ แล้วก็ได้ทำการเด้งขึ้นไปนะครับ ที่ประมาณ ห้าหมื่น เท่าไหร่เนี่ย ห้าหมื่นหนึ่ง ห้าหมื่นหนึ่งสามร้อย ประมาณนี้ ทำการเด้งขึ้นไปนะครับ ตอนนี้ก็มีเส้น วี แวป ที่ต้นเทรนนะครับ ต้นเทรนที่ pullback กลับมาเนี่ย pullback กลับมา retest เส้นเนี่ย ก็ วี แวป อยู่ประมาณ ห้าหมื่น นะครับ ห้าหมื่นสองร้อย นะครับ เส้นนี้เป็นแนวรับค่อนข้างสำคัญเลยแหละ เส้น วี แวป ตัวต่อไปก็ประมาณนี้นะ ก็ตอนนี้กำลังพยายามยืนเหนือเส้น วี แวป เนี่ย วี แวป ต้นเทรนตรงเนี้ย เทรนระยะสั้นตรงเนี้ยก็ พยายามจะยืนเหนือ แต่ว่า เอ็ม เอ ซี ดี ในภาพสี่ชั่วโมงเนี่ย หักหัวลงนะครับ แล้วก็โมเมนตัมการซื้อลดลงด้วยนะครับ โมเมนตัมการซื้อลดลงนะครับ เกิด Divergence ไหม อันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ เพราะว่าโมเมนตัมการซื้อลดลง แล้วก็ ราคาก็ลงไหมเนี่ย เออ ราคาก็ลงนะ ยังยังไม่มองว่าเกิด Divergence นะครับ ก็ให้จับตาดูนะ ระมัดระวังนิดหนึ่ง อาร์ เอส ไอ หกสิบห้า นะครับ ตอนนี้ ในหน้า Index นะครับ Bitcoin Dollar Index นะครับ อันนี้ อาร์ เอส ไอ หกสิบห้าจุดเจ็ดห้า นะครับ ณ ปัจจุบันอัปเดตล่าสุดนะครับ ก็ในภาพสี่ชั่วโมงเนี่ยยังเป็นขาขึ้นอยู่นะ ตรงนี้ มองได้ว่าเป็น อ่า sideway นะครับ ถ้าเบรกขึ้นก็อาจจะไปได้ไกลนะครับ อาจจะเป็น bull flag ก็ได้นะครับ ตรงนี้อ่ะ bull flag ไหมเดี๋ยวอ่ะตรงนี้ ตรงนี้เป็น sideway นะครับ sideway ออกข้างนะครับ ก็ให้จับตาดูกันต่อไปนะครับ ถ้าเบรกขึ้นก็น่าจะไปได้ไกลนะ ถ้าเป็น bull flag ตรงนี้ก็ เป้าก็จะอยู่ประมาณ อ่า ตรงนี้นะครับ ฟึบ อ่ะ พอดี ถ้าสมมติเบรกขึ้นนะครับ พอดีกับเส้นสีเหลืองนี่เลย เส้นแนวต้านนะครับ ที่เป็นแนวรับเก่านะครับ ที่ตกลงมาแล้วก็กลายเป็นแนวต้านเนาะ อ่า ตรงนี้ก็ประมาณเส้นสีเหลืองนี่เลยครับ ถ้าจะเบรกเป็น bull flag นะครับ ตรงนี้ เหมือนรอบที่แล้วเนี่ยที่ มันเป็น bull flag นะครับ ตรงนี้ อ่ะ อันนี้วัดระยะก็พุ่งมาโดยประมาณนะครับ ประมาณนี้เนาะ อ่ะ ใกล้ๆ ใกล้ๆกับเป้า bull flag พอดี อ่ะ ประมาณนี้เลย อ่ะ ก็ตรงนะครับ pattern bull flag ก็ใช้ได้เหมือนกันนะ ก็ตอนนี้ก็ให้ระมัดระวังนะครับ ระมัดระวัง ถ้าเบรกลงไม่แน่ใจเหมือนกันนะ ถ้าเบรกลงอาจจะลงประมาณนี้หรือเปล่า ผมไม่แน่ใจเหมือนกันแต่ อ่ะ อันนี้ไม่ไม่เดาราคาก็แล้วกัน แต่ว่าในภาพสี่ชั่วโมงเนี่ยอาการก็ยังทรงๆอยู่นะ ยังเป็น sideway ออกข้างนะครับ ให้ระมัดระวัง อาร์ เอส ไอ ในภาพวันอะที่ อาจจะกลับมา retest นะครับ อาจจะกลับมา retest เส้นนี้ เพราะว่า อาร์ เอส ไอ ยัง ยังไม่ retest นะครับ ยังไม่ retest เส้นสำคัญนะครับ ก็ไม่รู้ว่าจะกลับมา retest ไหม แต่ว่าให้ระวังก็แล้วกัน แต่ตอนนี้สัญญาณก็คือสัญญาณเป็นสัญญาณที่ดีอยู่นะ เพราะว่า อาร์ เอส ไอ เนี่ย มาทรงๆอยู่ที่ ห้าสิบ นะครับ ก็มีโมเมนตัมการซื้อที่เพิ่มขึ้นนะครับ จาก เอ็ม เอ ซี ดี นะครับ อ่ะ ก็ จับตาดูกันต่อไปนะครับ ก็รอสัญญาณซื้อก็แล้วกันนะครับสำหรับ Bitcoin นะครับ ท่านใดที่ใช้ระบบเทรด Trend Following เนี่ย ก็ จับตาดูกันนะครับ เพราะว่าระบบเทรน บางตัวก็ยังไม่มีสัญญาณซื้อนะครับ ก็ ให้ระมัดระวังกันต่อไปนะครับ รอสัญญาณซื้อมาแล้วก็ ทำตามแผนของเรานะครับ ต่อไปเป็น total market cap นะครับ total market cap เนี่ย มีอาการมาชนเส้นแนวต้านนะครับ แนวต้านสีชมพู คล้ายๆ Bitcoin เลยแหละ แนวต้านสีชมพูนี้นะครับ ไฮนี้กับไฮนี้นะครับ ปึ๊บ อ่ะ ตอนนี้ก็ทะลุเส้นแนวต้านไปแล้วนะครับ แนวต้านสีชมพูเนี่ย ถ้าตีอย่างนี้นะ ตีเส้นอย่างนี้ก็ทะลุแนวต้านสีชมพูแล้ว ยังมีแนวแนวรับสีเหลืองนี้นะครับ แนวรับ ยอดนี้กับยอดนี้นะครับ แนวรับสีเหลืองก็อยู่เหนือเหนือแนวรับนะครับ ตอนนี้ เอ็ม เอ ซี ดี มีสัญญาณซื้อที่เพิ่มขึ้นนะครับ โมเมนตัมการซื้อที่เพิ่มขึ้น อาร์ เอส ไอ อยู่เหนือ ห้าสิบ นะครับ อาร์ เอส ไอ อยู่เหนือ ห้าสิบ ก็เป็นสัญญาณที่ดีเหมือนกันนะ สำหรับ Total Market Cap นะครับ ในภาพวัน ต่อไปเป็น Bitcoin Dominance นะครับ Bitcoin Dominance ในภาพวันก็เกิด Bullish Divergence นะครับ ตรงนี้ก็ราคา ไม่ใช่ราคาดิ ค่า Dominance เนี่ย พยายามจะยืนเหนือเส้นสีส้มเนี่ย แนวต้านสีส้มเนี่ยให้ได้นะครับ ตอนนี้ ตอนแรกก็ตกมาแล้วเนาะ แล้วก็พยายามจะยืนเหนือให้ได้ก็เป็นสัญญาณที่ไม่ดีต่อเอาคอยนะ ถ้ายืนเหนือแล้วก็พุ่งได้เนี่ย เป็นสัญญาณที่ไม่ดีต่อเอาคอย เพราะว่าตรงนี้ยังเป็น high low อยู่นะ ตรงนี้เป็นจุด double bottom นะครับ ก็ต้องรอ confirm นะครับ ตรงนี้ จุด double bottom ตรงนี้นะครับ ปึ๊บ อ่า ตรงนี้นะครับ ไม่ควรหลุดนะครับ ไม่ควรหลุดเส้นสีขาวนี้นะครับ Bitcoin Dominance นะครับ ถ้า Bitcoin Dominance หลุดเส้นสีขาวก็คืออาจจะทำให้ Bitcoin ถูกดึงมูลค่าของเขาอ่ะ อาจจะไปลงกับเหรียญ Altcoin ได้นะครับ ก็ให้ระมัดระวังนะครับ ส่วนถ้า Bitcoin Dominance ขึ้นก็คืออาจจะส่งผลเสียต่อ Altcoin ก็ได้นะ แต่ว่า Altcoin บางตัวอาจจะขึ้นนะ ก็คืออาจจะขึ้นไม่แรงเพราะว่าโดน Bitcoin เนี่ยดึงเงินไปหมดเนาะ ก็ต้องจับตาดูกันต่อไป เพราะว่าตอนนี้ยังไม่ confirm ทำ lower low ใหม่ ยังเป็น high low อยู่ตรงนี้นะครับ ตรงนี้ก็เป็นการยก high ยก low เหมือนกัน อ่ะ ตรงนี้อ่าเป็นการทำ high low นะครับ แต่ว่ายังไม่ confirm high high ครับ higher high ก็ต้องผ่านตรงนี้ไปก่อนนะครับ ตรงนี้ก็จะกลายเป็น market bottom market bottom นะครับ ตรงนี้ อ่ะ ให้จับตาดูกันต่อไปนะครับ สำหรับ Bitcoin Dominance ในภาพวันนะครับ ต่อไปดัชนีค่าเงินดอลลาร์สหรัฐนะครับ ดัชนีค่าเงินดอลลาร์สหรัฐก็ตกเส้นแนวรับตรงนี้ไปแล้วนะครับ อาการก็ไม่ดีเท่าไหร่นะสำหรับดัชนีค่าเงินดอลลาร์สหรัฐ เพราะว่า เพราะว่า เอ็ม เอ ซี ดี เนี่ยมีสัญญาณมีโมเมนตัมการขายที่เพิ่มขึ้นนะครับ แล้วก็แนวแนวรับตรงเนี้ยจากที่เคยรับอยู่นะ ที่ทะลุไปแล้วรับอยู่ก็ ตอนนี้ก็รับไม่อยู่ก็กลับลงมานะครับ อาจจะกลับลงมาช่องข้างล่างก็ได้นะ ก็ไม่รู้เหมือนกันอันนี้อ่ะ แต่ผมผมมองว่ากลับอาจจะกลับลงมาก็ได้นะ อันนี้ผมอาจจะผิดก็ได้นะ แต่ผมยังมองว่าอาจจะกลับลงมาในกรอบนี้นะ อาจจะขึ้นต่อก็ได้ ไม่แน่ใจเหมือนกันครับ แต่ว่าภาพใหญ่ๆเนี่ย ภาพใหญ่ประมาณนี้ยังเป็นขาขึ้นนะ ดัชนียังเป็นขาขึ้นนะ ก็ต้องให้เรามาระวังพวก บิตคอยน์ เหมือนกันนะครับ ต่อไปผมจะมาดูเหรียญเอาคอยนะครับ เหรียญแรกนะครับ เนียนะครับ Near Protocol เนี่ยเนี่ยวันก่อนได้มีสัญญาณซื้อนะ สัญญาณซื้อวันที่เท่าไหร่เนี่ยของ Action Zone เนี่ย Action Zone ประมาณวันที่ยี่สิบ อ่า ยี่สิบ ยี่สิบสาม นะครับ ยี่สิบสาม ธันวานะครับ จาก Indicator ซี ดี ซี Action Zone ของอาจารย์พิริยะนะครับ ก็เป็นสัญญาณที่ดีไหมก็ดีเหมือนกันนะ เพราะว่าโมเมนตัมการซื้อของ เอ็ม เอ ซี ดี อ่ะเพิ่มขึ้น อย่างมีนัยสำคัญนะครับ ก็ให้จับตาดูนะ แต่ว่าตอนนี้ก็กลายเป็นแท่งแดงนะครับ อาร์ เอส ไอ สูงนะครับ ช่วงนี้ อาร์ เอส ไอ ก็สูงนะ อาจจะไปต่อก็ได้นะครับ เอ่อ รอบที่แล้วก็ได้ทำการทะลุเส้นแนวต้านตรงนี้ไปแล้วนะครับ ที่เป็นสามเหลี่ยมนะครับ ตรงนี้ อ่ะ ทะลุไปแล้ว กลับลงมาย่อกลับลงมาก็ไปต่อเนาะ เป็นการ อ่า ทำไฮโลใหม่นะครับ ตรงนี้ ถ้าเราดูแนวต้านนะครับ แนวต้านเส้น วี แวป นะครับ อ่ะ กดต้นเทรนตรงนี้ อ่ะ ถ้ามันลงมาแตะก็ กดต้นเทรนนี้อีกรอบหนึ่ง อ่ะ แนว แนวรับอยู่ที่ประมาณ สิบสอง นะครับ สิบสองจุดหกหนึ่งแปด นะครับ ยู เอส ดี ที นะครับ ประมาณนี้เลย แนวรับหลักๆ อ่า แนวรับนี้ก็ อ่า ตอนนี้ก็เส้น วี แวป เนี่ย ของเมื่อวานนะครับ ก็ตกไปแล้วนะครับ ตอนนี้ อาการก็อาจจะเป็นสัญญาณกลับตัวก็ได้นะ เพราะว่า อาร์ เอส ไอ เนี่ยหักหัวลงนะครับ แต่มาดูในภาพ สี่ ชั่วโมงนะครับ ระยะสั้น ระยะสั้นเนี่ยเกิด bearish divergence นะครับ เกิด bearish divergence นะครับ ตรงนี้นะครับก็อาการก็ระมัดระวังนะ น่าเป็นห่วงอยู่นะ เอ็ม เอ ซี ดี เนี่ย ตัดลงนะครับ ตัดกันนะครับ หักหัวลง แต่ว่ายังไม่ตัดศูนย์นะ ยังไม่ confirm ขาลงนะครับ ในภาพ สี่ ชั่วโมงนะครับ แต่ให้ระวังโมเมนตัมการซื้อที่ลดลงนะครับ แล้วก็มีแรงขายที่เพิ่มขึ้นนะ ระวังนะในภาพระยะสั้น สี่ ชั่วโมงนะครับ ต่อไป ซี อาร์ วี นะครับ ซี อาร์ วี ภาพ สี่ ชั่วโมงเนี่ย เกิด bearish divergence เช่นกันนะครับ ราคาก็ได้ทำการย่อย่อตัวลงมาเล็กน้อยนะครับ เอ็ม เอ ซี ดี ตัดกันนะครับ มีสัญญาณขายนะครับ ให้ระมัดระวังนะครับ ส่วนในภาพวันล่ะ ในภาพวันก็ ภาพวันตาม indicator ก็บอกว่ามีสัญญาณซื้อตั้งแต่วันที่เท่าไหร่เนี่ย Action Zone มีสัญญาณซื้อเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม นะครับ Action Zone ซี ดี ซี Action Zone มีสัญญาณซื้อเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม นะครับ ก็ตอนนี้ราคาก็ขึ้นนะคะ ขึ้นนะครับ ก็ไปอย่างช้าๆนะครับ แต่ว่าภาพ สี่ ชั่วโมงเนี่ยให้ให้ระมัดระวังสัญญาณ bearish divergence นะครับ ของ อาร์ เอส ไอ นะครับ แต่ในภาพวันเนี่ย โมเมนตัมการซื้อเพิ่มนะครับ แล้วก็ยังมีแนวรับที่ต้นเทรนตรงนี้ก็รับอยู่นะ ที่วันก่อนลงมาชนนะครับ ชนมา แล้วก็มี dip นิดหน่อยนะครับ ตรงนี้ก็แนวต้านนี้ก็ยังรับอยู่นะ โอเค ก็ยังยังยังไปต่อได้นะ อาจจะไปต่อได้นะครับ ก็จับตาดูกันต่อไป ถ้าบิตคอยขึ้นก็อาจจะไปด้วยก็ได้นะ อาร์ เอส ไอ เหนือ ห้าสิบ นะ ก็ภาพวันยังเป็นขาขึ้นนะครับสำหรับ ซี อาร์ วี ต่อไป BNB ยู เอส ดี ที นะครับ Binance Coin ภาพวันเนี่ยเป็นขาลงอยู่นะ แต่ว่า เอ็ม เอ ซี ดี มีสัญญาณตัดกันนะ ตัดกันที่จุดล่างนะครับ จุดต่ำกว่าศูนย์นะครับ มีโมเมนตัมการซื้อมาแท่งหนึ่งนะครับ สองแท่งนั่นแหละ แล้วก็ อาร์ เอส ไอ เนี่ยพยายามจะเชิดหัวขึ้นนะครับ แต่ว่ายังต่ำกว่า ห้าสิบ ยังเป็นขาลงในภาพวันอยู่นะ ก็ให้ระมัดระวังนิดหนึ่งนะ รอสัญญาณซื้อนะครับ บี เอ็น บี ภาพวันอยู่ในเทรนขาลงนะครับ อาจจะกลับตัวก็ได้นะ ผมมองว่าอย่างนี้ ต่อไปกิลไฟนะครับ กิลไฟภาพสี่ชั่วโมงนะครับ ภาพวันยังดูอะไรไม่ได้ สี่ชั่วโมงเนี่ย วันก่อนก็ได้เกิดสัญญาณ bearish divergence นะครับ ก็ตรงนี้ก็โดนโดนล้างไปแล้วสัญญาณนี้ แต่ว่า สี่ ชั่วโมงเนี่ย อาร์ เอส ไอ เนี่ยลงมาย่ำๆที่ประมาณ ห้าสิบ กว่าๆนะครับ อาร์ เอส ไอ ย่ำๆที่ ห้าสิบ นะครับ เอ็ม เอ ซี ดี ล่ะ เอ็ม เอ ซี ดี ตัดกันนะครับ ตัดกันลงนะครับ หักหัวลงนะครับ มีโมเมนตัมการขายที่เพิ่มขึ้นนะ โมเมนตัมการขายที่เพิ่มขึ้น ส่วนแนวต้านเนี่ย แนวต้านก็เส้นนี้เลย เส้น วี แวป ที่ประมาณ สองจุดเก้า นะครับ สองจุดเก้าสอง ยู เอส ดี ที นะครับ เป็นแนวต้านสำคัญนะครับ พยายามจะยืนเหนือไม่ได้เนาะ ตอนนี้ก็ได้ทำการย่อตัวลงมานะครับ ให้ระมัดระวังสัญญาณขายใน เอ็ม เอ ซี ดี นะ ที่กำลังจะตัดลงนะครับตัดลงไปแล้วแหละ แต่ว่ากำลังอาจจะกำลังตัดศูนย์ก็ได้นะ ให้ระมัดระวังนะครับ เพราะว่า wave เนี่ย ถ้าเป็น wave ภาพเล็กๆเนี่ย ตรงนี้อาจจะเป็นขึ้นหนึ่งนะ ก็ได้นะ เดี๋ยวนะ ถ้าลองนับตาม Elliott Wave นะครับ Elliott Wave ผม นับไม่ค่อยเป็นนะ เดี๋ยวพยายามจะจะพยายามนับนะครับ อ่ะตรงนี้อาจจะเป็น wave หนึ่งก็ได้นะ หนึ่ง สอง แล้วอาจจะขึ้นสามนะครับ เดี๋ยว ขอเช็ค Fibo Extension นะครับ หนึ่งจุดหกถึงแปด แล้วก็ อ่ะตรงนี้อาจจะเป็นหนึ่ง สอง แล้วขึ้นสาม ลงสี่แล้วก็ขึ้นห้าก็ได้นะ ไม่แน่ใจเหมือนกัน อ่ะก็ไม่รู้เหมือนกันนะนี่ wave อะไร อาจจะเป็น wave หนึ่งใหญ่ก็ได้นะ หนึ่ง สอง สาม A B C สี่ แล้วก็ขึ้นห้า แล้วก็ A B C เหรอ ไม่รู้เหมือนกัน อ่ะอันนี้ อันนี้มั่วๆนะ <laughs> ผมไม่เก่งเรื่อง Elliott Wave นะ อันนี้ก็อ่ะ ที่ผมพูดไปเมื่อกี้ก็ ไม่ต้องสนใจก็ได้นะ แต่ว่า ถ้าจะมองตรงนี้เป็นหนึ่งก็ได้นะ แล้วก็ลงสองใหญ่ก็ให้ระมัดระวังนะครับ ถ้ามันเป็นหนึ่งนะครับ ถ้ามันเป็นหนึ่งผม ถนัด นับแบบภาพใหญ่มากกว่า ถ้ามันเป็นหนึ่งมันจะลงมาที่ประมาณ หกสิบเอ็ดจุดแปด เจ็ดสิบแปดจุดหก แปดสิบแปดจุดเจ็ด นะครับ ไปจนถึง เก้าสิบสี่จุดสอง นะครับ แต่ส่วนใหญ่ก็จะลงไปที่ หกสิบเอ็ดจุดแปด เจ็ดสิบแปดจุดหก นะครับ ก็แนวรับก็ในกล่องนี้เลยนะ ถ้าจะเป็น ถ้ามันจะเป็นเวฟ สองนะครับ ขึ้นหนึ่งแล้วลงสองก็ รับตามนี้ก็ได้นะ ภาพสี่ชั่วโมงเนี่ยก็ให้ระมัดระวังนะครับ การกลับตัวเป็นขาลงนะ แต่ว่าตอนนี้ยังไม่เปลี่ยนเป็นขาลงนะครับ แต่ให้ให้ระมัดระวังการปรับตัวเป็นขาลงนะครับ อ่ะสำหรับกิลไฟนะครับ ต่อไปมานานะครับ มานาในภาพสี่ชั่วโมงเนี่ย มานาในภาพสี่ชั่วโมงก็เป็นขาขึ้นนะ ส่วนภาพวานหลัก ภาพวานมีโมเมนตัมการซื้อที่เพิ่มขึ้นนะครับ เป็นสองแท่งนั่นแหละ แล้วก็ ไอ เอส ไอ เนี่ย ยืนเหนือ ห้าสิบ ได้นะ ตอนนี้ก็ยังทะลุทะลุเส้น ห้าสิบ มาแล้ว อาการก็ดูดีนะ อาจจะเป็น cup and handle ก็ได้นะ ตรงนี้ไม่แน่ใจเหมือนกัน ก็ cup and handle ก็ต้องรอ confirm ก่อนนะ ถึงจะเป็น cup and handle เราต้องรู้ก่อนใช่ไหมล่ะเออไม่ใช่ว่าเราเราไปเดาว่ามันต้องเป็นอย่างนั้นมันต้องเป็นอย่างนี้อ่ะ เพราะว่าการคาดเดาของเราอาจจะผิดก็ได้อะ แต่ว่า ไอ เอส ไอ เนี่ยพยายามจะยืนเหนือ ห้าสิบ นะ ก็เป็นอาการที่ดีนะสำหรับมานา แต่ว่า ตอนนี้ก็รอสัญญาณซื้อไปก่อนนะ ภาพวันยังเป็นขาลงอยู่ แต่ว่าตรงนี้เป็นจุดกลับตัวก็ได้นะ ตรงนี้ก็ให้จับตาดูกันต่อไปนะครับสำหรับมานานะครับ ต่อไป AAVE นะครับ AAVE วันนี้ก็ได้ชนเส้นแนวต้านนี้ แล้วก็กลายเป็นแท่ง rejection นะครับ ปฏิเสธราคาลงมานะครับ แนวต้านนี้สำคัญนะ แนวต้านสีขาวเนี่ยชนไม่ผ่านโอเคกลับลงมา อาจจะชนปุ๊บไม่ผ่านแล้วก็กลับลงมา sideway กันสักพักแล้วก็ค่อยเบรกแนวต้านออกก็ได้นะ อันนี้ก็มีความเป็นไปได้นะ แต่ว่า ถ้าดูตาม Action Zone นะเดี๋ยวนะ Action Zone มีสัญญาณซื้อพรุ่งนี้นะ รอ confirm พรุ่งนี้นะ ถ้าใครเทรดตามระบบ Action Zone ของอาจารย์พิริยะนะครับ ก็รอ confirm พรุ่งนี้นะ แต่ว่า อาร์ เอส ไอ เนี่ยเรามาระวังนิดหนึ่งเพราะว่า อาร์ เอส ไอ เนี่ยหักหัวลงนะ อาร์ เอส ไอ ในภาพวันยังสูงอยู่นะ แต่ว่าหักหัวลง ให้ระมัดระวังนิดหนึ่งนะครับสำหรับ AAVE ต่อไป Sand นะครับ Sand ภาพวันเนี่ย มีการตัดกันของเส้น เอ็ม เอ ซี ดี กับเส้น Signal ตัดกันขึ้นนะครับ แล้วก็ อาร์ เอส ไอ มีการเชิดหัวขึ้นนะครับ วันนี้ก็ขึ้นมาพอสมควรนะ เป็นอาการที่ดีนะสำหรับ Sand นะครับ อาการที่ดีเหมือนกัน แต่สิ่งที่น่าเป็นห่วงก็คือมันตกเส้นนี้ไปแล้วเนี่ย เส้นขาขึ้นที่มันขึ้นชันๆเนี่ย อาจจะกลับไป retest ก็ได้นะ ตรงนี้ก็จับตาดูกันต่อไปนะครับสำหรับ Sand ต่อไป XRP ครับ ราคาไทยนะตัวนี้ XRP ไทยบาท ตอนแรกก็ทะลุเส้นแนวต้านตรงนี้ไปแล้วนะครับ ก็พยายามจะกลับมา retest ยืนเหนือให้ได้นะครับ ตรงนี้ไม่แน่ใจว่าเป็น Cup and Handle หรือเปล่านะ เดี๋ยวนะ ถ้ามันเป็น Cup and Handle ก็เป้าหมายก็อยู่ประมาณปึ๊บเป้าก็อยู่ประมาณ สามสิบเจ็ด บาทนะครับ ก็ไม่รู้ว่าเป็น Cup and Handle หรือเปล่า แต่ว่าผมเทรดตาม indicator ไงก็อันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกันนะ ก็อ่ะไปไปทำการบ้านมาแล้วก็แล้วกันอ่ะเป็นไอเดียนะครับ เอ็ม เอ ซี ดี เนี่ยมีสัญญาณซื้อ เอ้ยไม่ใช่ดิ มีโมเมนตัมการซื้อที่เพิ่มขึ้น แต่ว่ายังยังไม่มีสัญญาณซื้อนะ มีแค่สัญญาณ pre-buy นะครับ ก็ทำตามแผนนะครับ ตอนนี้ pre-buy ก็ยังไม่มีอะไรนะครับ อาร์ เอส ไอ เนี่ยทะลุ ห้าสิบ ไปแล้วนะครับ อาร์ เอส ไอ ทะลุ ห้าสิบ ไปแล้วก็ยังเป็นขาขึ้นนะ ถ้าใครเทรดตาม อาร์ เอส ไอ อย่างเงี้ย เกิน ห้าสิบ ซื้ออย่างเงี้ย ก็ตอนนี้ก็ ก็ได้นะ ก็ซื้อก็ได้นะ ไม่รู้เหมือนกัน ไม่ช่อง ไม่ใช่ช่องแนะนำการซื้อขายนะครับ ใครจะซื้อก็ซื้อนะ <laughs> ผมยังนะครับ ผมรอ confirm ดีกว่า confirm กับ เอ็ม เอ ซี ดี นะครับ อ่ะ ต่อ ต่อไปครับ ilv เหรียญที่เพิ่งเข้ากระดานเทรดสีเขียวมา เมื่อกี้เมื่อกี้เองอะ ilv เนี่ย เกิดสัญญาณ อ่า เป็นจุดตัดกันนะครับสำหรับเส้น เอ็ม เอ ซี ดี เนี่ย ตัดกันแล้ว พยายามจะงัดงัดหัวขึ้นนะ แล้วก็มีโมเมนตัมการซื้อที่เพิ่มขึ้นมาหนึ่งแท่ง แต่ว่า อาร์ เอส ไอ ยังต่ำกว่า ห้าสิบ อยู่ อาร์ เอส ไอ ยังต่ำกว่า ห้าสิบ นะก็ต้องระมัดระวังนะครับ รอสัญญาณซื้อในภาพวันนะครับ ตัวนี้ ภาพวันก็ยังเป็นขาลงนะ แต่ว่าจะมองว่าเป็นจุดกลับตัวเตรียมขึ้นก็ได้นะครับ เพราะว่า บิตคอยน์ มันขึ้นนะครับ ต่อไป Gala นะครับ Gala ภาพวันเนี่ย โมเมนตัมการขายลดลงนะครับ โมเมนตัมการขายลดลง เอ็ม เอ ซี ดี มีอาการทรงๆอยู่นะ แต่ว่า อาร์ เอส ไอ เนี่ย อาร์ เอส ไอ เนี่ยเหนือ ห้าสิบ นะครับ ก็ยังยังไปได้นะครับ ก็ถ้าจะไปก็ไปได้นะ แต่ว่าให้ระมัดระวังแรงขายนะ ช่วงนี้ Gala ก็พุ่งแรงเหมือนกัน ถ้าพุ่งแรงก็คือลงแรงเหมือนกันนะ ก็ต้องต้องระมัดระวังนะ แต่ภาพวันยังเป็นขาขึ้นนะครับ ต่อไป Sushi นะครับ Sushi ภาพวันเนี่ย ยังเป็นขาขาลงอยู่นะ แต่ถ้าจะมองว่าตรงนี้เป็นจุดกลับตัวก็ได้นะครับ เพราะว่าโมเมนตัมการซื้อเนี่ยเพิ่มขึ้นนะครับ เพิ่มขึ้นดีเหมือนกันนะ โมเมนตัมการซื้อเพิ่มขึ้นดี แต่ว่าวันนี้ก็กลายเป็นแท่งแดงนะครับ ก็ระมัดระวังนะครับ เพราะว่า อาร์ เอส ไอ เนี่ยหักหัวลงนะ แต่ อาร์ เอส ไอ อ่ะเหนือ ห้าสิบ นะครับ ก็อาการก็โอเคนะใช้ได้ แต่ว่า ต้องหาจุดซื้อดีๆก็แล้วกัน ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจุดซื้อดีๆอยู่ตรงไหน มีการทำ high low นะครับตรงนี้ เพราะว่ายกยก low ขึ้นนะครับ ก็ confirm high low นะครับ ตรงนี้ก็อาการก็ดูดีนะ แต่ว่าต้องระมัดระวังนะครับ เพราะว่า ต้องระมัดระวังนะครับ ที่อาจจะกลับมาเส้นนี้ก็ได้นะ ต้องระมัดระวังนะครับสำหรับ Sushi ต่อไป Ocean นะครับ Ocean ภาพวันเนี่ย ยังเป็นขาลงอยู่นะ ถ้าดูตาม เอ็ม เอ ซี ดี ยังเป็นขาลงแต่ว่า อาร์ เอส ไอ เนี่ยขึ้นไปแล้วก็ทะลุ ห้าสิบ แล้วก็กลับมา retest ที่ ห้าสิบ แล้วก็ขึ้นต่อนะครับ อาร์ เอส ไอ ยังพุ่งขึ้นต่อนะครับ เกิดสัญญาณ bullish divergence นะครับ ตรงนี้ เกิด bullish divergence ในภาพวันนะครับ ก็ยังไงดี แต่ volume volume ก็ดีนะ ถ้าดู volume นะครับ volume ใช้ได้นะ มี volume แท่งเขียวตรงนี้นะ แท่งเขียวตรงนี้ก็เหมือนจะมีคนแอบเก็บของหรือเปล่า ไม่แน่ใจเหมือนกันนะ อันนี้ไปดูเอาเองนะ เห็นไหมเนี่ยมันมี volume เนี่ย มาสองแท่ง สองแท่งใหญ่ๆนะ ตัวนี้ก็ sideway นะครับ sideway เป็นกรอบสามเหลี่ยมขนาดยักษ์นะครับ เล่นมาในกรอบสามเหลี่ยมเนี่ยไม่ใช่ sideway หรอก เป็น เออ นั่นแหละ เป็นเล่นเล่นในกรอบสามเหลี่ยมขนาดยักษ์นะ ตรงนี้ก็ใกล้จุด ใกล้จุดตัดกันของสามเหลี่ยมแล้วนะ ใกล้สุดทางแล้วแหละ ตอนแรกก็ตกเส้นแนวรับตรงนี้ไปแล้วนะครับ ก็กลับขึ้นมา พยายามกลับขึ้นมายืนเหนือแนวรับเก่านะครับ เส้นสีฟ้าเนี่ย ก็อาการก็ดูดีนะ volume เข้าแท่งหนึ่งนะ แท่งเขียวๆตรงนี้ก็โอเคนะ ใช้ได้เหมือนกันสำหรับ Ocean นะครับ ภาพวันก็ ยังเป็นขาลงแต่ว่ามองว่าเป็นจุดกลับตัวขาขึ้นก็ได้นะครับสำหรับ Ocean นะครับ สำหรับวันนี้นะครับผม Athen แอดมินตัวน้อยนะครับ ก็จบการ วิเคราะห์ตาม indicator เพียงเท่านี้นะครับก็ลาไปก่อนนะครับท่านใด ชอบก็สามารถกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับวันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับ